อันเนี้ยถ้ามันต้องงัดเนี่ยแกนล็อกเนี่ยมันจะพังหมดเลยนะครับ
ก็หมายความว่าต้องเปลี่ยนทั้งชุดเลยเหรอ
ก็แน่นอนสิครับ ไอราคาที่คุณเห็นในเว็บเนี่ยกับราคาที่ผมต้องมาประเมินหน้างานเนี่ยมันต่างกันเพราะแบบนี้แหละครับ ถ้าคุณจะเปิดหรือว่าคุณจะปลดล็อกเนี่ยคุณใช้ช่างฝีมือดีอย่างผมดีกว่า ล็อกบ้านเนี่ยมันเป็นเรื่องความปลอดภัยนะครับ มันแพงแต่คุ้มค่ามากแน่นอน
พี่ฟ้าครับที่ช่างเขาพูดอ่ะเขาก็พูดถูกนะครับเราใช้เงินแค่นี้แลกกับความปลอดภัยผมว่ามันคุ้มนะครับ
มันจะคุ้มอะไร ก็แค่เปิดประตูแค่นี้ต้องพันห้าเลยเหรอ เราเองก็เหมือนกันนะ ก่อนออกจากบ้านอ่ะ พี่ก็ย้ำนักย้ำหนาอย่าลืมกุญแจ สุดท้ายเป็นไง ดันลืมซะได้
ตอนนี้มันไม่ใช่เวลามาทะเลาะกันนะครับพี่ฟ้าตอนนี้พี่ฟ้าควรจะสนใจมากกว่านะครับว่าเราจะเข้าบ้านได้ไหมพรุ่งนี้เราต้องไปทำงานกันอีกนะครับ
เงียบปากไม่ต้องพูดหรอก อืม ช่าง เปิดได้เลย
ได้เลยครับเดี๋ยวผมเปิดให้แต่ก่อนอื่นเนี่ยค่าเดินทางผมอ่ะหกร้อยบาทแต่เดี๋ยวผมลดให้เลยฮะเหลือสี่ร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมต้องบวกค่าเดินทางด้วยเนี่ย
ก็ผมมาถึงที่เลยนี่ครับมันก็ต้องมีค่าเดินทางบ้างพี่สาว เวลาพี่สาวสั่งแอปไรเดอร์เนี่ยมันยังมีค่าส่งเลย จริงไหมเพื่อนดูเหมือนว่าแฟนสาวของคุณเนี่ยจะห่วงเงินมากกว่าความปลอดภัยนะครับ
คือ พี่เขาแค่อยากจะประหยัดเงินนะครับ
เลือกมาเลยครับว่าคุณจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน คุณตัดสินใจมาเลย
อืม เปลี่ยนก็ได้
งั้นเดี๋ยวผมเปิดให้แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอบอกราคาให้ชัดเจนก่อนละกัน ค่าบริการ ค่าล่วงเวลาค่าเทคนิคค่าเปลี่ยนแกนล็อกผมลืมบอกไปถ้าเปลี่ยนแกนล็อกไปแล้วเนี่ยไอ้แผงหน้าล็อกเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนด้วยครับ ผมจะให้กุญแจคุณสามดอก ราคาทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทแต่ไม่ต้องห่วงครับผมลดให้เหลือ สี่พันห้าร้อย บาท
เดี๋ยวก่อนนะคุณ ฉันว่าราคาของคุณเนี่ยมันแพงเวอร์ไปนะ
คุณผู้หญิงแบบคุณน่ะคงไม่เข้าใจหรอกครับ ไอ้ตัวแกนล็อกเนี่ยมันเป็นระบบกลไก แต่ว่าคุณเนี่ยคงเข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจครับ ไอ้ระบบกลไกแกนล็อกเนี่ยแหละครับมันต้องเน้นความยากในการงัดแงะครับแล้วก็ต้องใช้เทคนิคเฉพาะทางด้วย
เดี๋ยวก่อนนะน็อต ไม่ว่าช่างเขาจะพูดอะไร รู้สึกว่าเรานี่เชื่อเขาไปซะหมดเลยนะ
โอ้ยเพื่อนเอ้ย ดูเหมือนว่าแฟนของคุณเนี่ยจะเป็นคนตัดสินใจทุกอย่างในบ้านหลังนี้เลยนะ เอางี้ครับถ้าคุณไม่พอใจราคาเนี่ยเดี๋ยวผมจะโทรหาหัวหน้าขอส่วนลดให้แต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะลดได้หรือเปล่าอ่ะ
ก็ดีเหมือนกัน ถ้างั้นก็โทรสิคะ
สวัสดีครับหัวหน้า อ่าครับ ผมอยู่บ้านลูกค้าแล้วครับ คืออย่างนี้ครับหัวหน้าลูกค้ารู้สึกว่าราคามันแพงไป แต่ว่าก็แย่หน่อยนะครับช่วงนี้มันหมดโปรโมชั่นมาแล้ว ผมฝากหัวหน้าเนี่ยช่วยดูโค้ดส่วนลดให้ผมทีนะครับ